เมื่อนึกถึงความสุขแล้วก็มานึกถึงพุทธศาสนสุภาษิตคำหนึ่งที่ว่า อโลคยาปรมะลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ ไอ้ความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐนั้นก็คือเป็นชีวิตจริงของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีโรคเนี่ยร่างกายเราแข็งแรงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะทำอะไรก็สามารถที่จะทำได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยดีเราก็มีความทุกข์แต่ถ้าเกิดเรามีความสุขกับที่เราร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะสุขกายสุขใจนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราอะค่ะ คือตอนที่ปวดเข่าใหม่ๆนะคะอาการของปวดเข่าก็คือเข่าจะบวมนะคะไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้แล้วเวลาเรานุ่งกางเกงนะคะเราก็ต้องนั่งเก้าอี้แล้วถึงจะนุ่งนะคะแม้กระทั่งขึ้นบันไดนะคะขึ้นบันไดเราก็ต้องช่วย ก้าวชิดก้าวชิดไปเรื่อยๆนะคะไม่สามารถที่จะเดินเหมือนกับคนทั่วไปได้นะคะแล้วก็เดินได้แป๊บเดียวก็ต้องพักแล้วมันก็ปวดทั้งเจ็บนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นรองช้ำด้วยนะคะเราต้องหาอะไรที่รองเท้านิ่มๆบนบ้านนะคะมาใส่เพื่อจะได้เดินถ้าเราไม่ใส่เนี่ยจะต้องเดินแบบเขย่งปลายเท้าตลอดมันปวดนะคะนี่ก็คือความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะ หลังจากที่เรารู้จักกับภูมิสมดุลนะคะทำให้เข่าของเราเนี่ยก็ปวดน้อยลงนะคะแล้วก็เข่าเนี่ยไม่ตึงแล้วแต่ก็มีอาการเจ็บบ้างเล็กน้อยเวลาเราเดินหรือไปทำกิจกรรมต่างๆที่บ้านของเรานะคะออ พอหลังจากประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ย เข่าของเราไม่บวมนะคะไม่ปวดแล้วก็เหลือแต่เข่าที่ยังตึงอยู่นะคะบ้างเล็กน้อยถ้าเราทำงานอะไรที่นานๆมันก็จะมีอาการเหล่านั้นเกิดขึ้น พอสักปีกว่าๆเนี่ยอาการเหล่านั้นมันก็เริ่มหายไปโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยเอ๊ะทำไมมันหายไปตอนไหนอย่างเช่นรองช้ำเนี้ย เราหายตอนไหนไม่ทราบพอเรามาใส่รองเท้าปกติเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้แล้วรองเท้าส้นสูงเราไปเราไปงานกินเลี้ยงหรือไปงานอะไรเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้จากที่เราเนี่ยไม่เคยใส่ได้เลยชีวิตของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นไม่มีความทุกข์แล้ว ขอขอบคุณภูมิสมดุลที่ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจและมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ